อันนี้คือเบอร์สองนะครับอันนี้เบอร์สามนะครับอันนี้เบอร์สี่อันนี้เบอร์ห้าเบอร์ห้าจะเหมาะกับแบบไม่ต้องการสีฉูดฉาดมากแบบผู้ชายก็จะสามารถทาได้ถ้าเป็นแม่เฟิร์นแบบแต่งหน้าแบบแบบวันนี้แบบแต่งหน้าแบบลุคแบบเปรี้ยวๆสมมุติก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามได้ถ้าแบบไปสถานที่แบบแรงไม่ได้ต้องเป็นเบอร์สี่เบอร์ห้าแบบคิดว่าแบบไม่อยากปากแดงมากอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบคนมองปากเรา
เบอร์นี่ไงเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าว้าวมาก
ก็เบอร์สี่เบอร์ห้า
เอาเห็นไหมเธอแสดงว่าปากเราสองคนเลิศนะลูกค้ากด
ศูนย์สองสีส้มใช่
อืม
เดี๋ยวลบปากทาสีอื่น
มีแบบมีแบบอะไรนะ
สวยนะ
ปากค้ำทาได้ทุกสีค่ะ
ใช่แม่สวยแล้วหนูว่ามัน
อืม
เฟิร์นทาสีอะไร
ศูนย์
เธอเอาอย่างนี้
ศูนย์ห้า
ห้า
ที่หลังต้องจัดเซตห้าชิ้นอย่างนี้เธอห้าสี
ของพี่เฟิร์นก็สวย
ไม่ศูนย์ห้าแล้วที่สำคัญทาแล้วมันไม่รู้สึกปากแห้งอะแม่มันรู้สึกแบบว่า
โปรห้าสีอ่ะ ต้องจัดโปรแบบว่าเป็นเซตห้าสี
ปาก
ไม่จะขายทีละสีทำไมอ่ะ
เขาบางคนก็อยากได้ทุกสีไง
เธอเขาทะเลาะกันอีกแล้วอ่ะ
ก็ซื้อไปดิทีละอันดิ
ลูกค้าขากดเลยค่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
พี่น้องเขาบอกว่า
เร็วๆมันทาแล้วมันชุ่มมาก
โอ้เสื้อ เฟิร์นใส่เสื้อก็น่ารักมันอ่ะเออ
คอยบอกว่าคือบอกให้เป็นตะกร้าไม่พะนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ศูนย์บอ
ก็อย่าขายทีละสีก่อนทำไม
คอยศูนย์แล้ว
ใช่
แล้วทำไม
อ่ะตอนนี้เขาจะกดตะกร้าเสื้อเหรอแม่
ยังยังไม่ได้ขายเสื้อขายแต่ลิปเลย
อีกอันนึงไปไหนวะ
เสื้ออันนี้ไม่มีนะครับอันนี้อันนี้ เอฟ ซี ทำให้นะครับ
อ๋อพี่เฟิร์นถืออยู่
แต่เสื้อเรามีอยู่
นี่นี่เธออันนี้ศูนย์ห้าศูนย์ห้าที่ปากพี่เฟิร์นนะคะแล้วเวลาเวลาทาไปนะคะจะรู้สึกว่าปากไม่แห้งแล้วปากจะชุ่มมาก
บิ๊กทาอยู่ศูนย์สาม
ปากชุ่มรู้สึก
เธออย่าปังปาก
รู้สึกดีมากอ่ะทุกคน
ให้เวลาเราสองวัน
อ่ะตอนนี้พี่เฟิร์นอยากรู้ว่าใครจิ้มได้ราคาเท่าไหร่บ้างพิมพ์มาให้หน่อย
ศูนย์ห้าสวยใช่
ใครจิ้มแล้วได้ราคาเท่าไหร่บ้าง
แม่บางคนได้ร้อยเก้าสิบบาทนะ
ฮะ
บางคนได้ติดแก้วไหมอ่ะเขาว่าติดแก้วไหม
ไม่ติด กินสิกิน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 ให้ดูกินให้ดู
ไม่ติดแก้วนะครับ
ใส่ซองเลย
ไม่มีหลอดอ่ะแล้วกินให้ดู
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ
ฮะหนึ่งแสนสามหมื่นบาทแล้วนะคะตอนนี้
ติดแก้วไหมคะ
ไม่ติดค่ะ
เบสทำไมไม่มีใครได้สองร้อยเลยมีแต่คนได้ร้อยกว่าบาท
ร้อยเก้าสิบเยอะมาก
ร้อยเก้าเก้าบ้างร้อยเก้าแปดบ้าง
ร้อยเก้าแปด นี่ไงพี่บาสทำให้อยู่นี่ข้างหลัง
สง
ได้สองร้อย
สงสัยเพิ่งตื่นนอนครับเลยใส่ราคาผิด
บาทเขาก็รับผิดชอบเองนะ
เดี๋ยวนะ
หลังบ้านหลังบ้านเราเลิศร้อยเก้าสิบ
นี่ร้อยเก้าสิบบาทเยอะมาก ร้อยเก้าสิบอันนี้
ทำไมขายได้ถูกกับช่องหนูอีก
บอกว่าเขามีใส่คูปอง
นี่ช่องดาราเนาะ
ช่องดารา
นี่ช่องดารา
ช่องเขามี
ช่องดารา
อันนี้เป็นดาราแล้วเหรอ
คูปอง
ดาราตัวจริงนะเขาถึงมีคูปอง
เขารู้ไหมเขาได้คูปอง
อ๋อเขาเป็นดาราตัว
เออ
วันละห้าร้อย
จริง
มันจะเป็นสี่ชั่วโมงสามหมื่นมันก็ไม่ไหวนะมันจะ
วันละห้าร้อยบาท
อ๋อเหรอพูดอีกแล้วนะ
ไงอืม เอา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 
อะไรครับ
ใส่อีกใส่คูปองไปอีกอันนี้มันเที่ยง
พูดแล้วนะพูดหลายรอบ
หนึ่ง
คืน
เดี๋ยวที่อ้าวแล้วทำไมทีอย่างนี้ทำไมแฟนคลับไม่ว่าบิ๊กบ้างอ่ะทำไม
หนึ่งเบอร์
อุ้ยได้ร้อยเจ็ดสิบเบส
ตอนทำไม
แม่
อย่าเพิ่งพูดได้
ตอนหนูพูด
ช่วยแม่แม่อันตรายแม่อันตรายแล้วช่วยช่วยช่วยหน่อยเร็ว
ร้อยเจ็ดสิบ เออเนี่ยได้ร้อยเจ็ดสิบ
ทำไมตอนบิ๊กขายไม่ได้แล้วหนูว่าบิ๊กทุกคนว่าหนูอ่ะทำไมอย่างนี้แต่เข้าข้างแต่ผู้ชายกันหมด
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับ
อย่าเพิ่งมาว่านะลูกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ห้าสวย
เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ไม่ยุติธรรมเลยเข้าข้างแต่ผู้ชายเนี่ยพวกเราเป็นอย่างนี้แหละ
มากนะคะ อ่ะบิ๊
พี่น้องเราพัน
สังคมไทย
กลองลองบิ๊กลองใส่แหวนให้เขาสิอ่ะลองใส่แหวน
เราพันให้กินเขา อุ้ยแม่มัน
เอาเรื่องจริงอ่ะตอนนั้น
ยี่สิบล้านแล้วนะแม่
ลองลองใส่ก่อน
หนูว่าบิ๊กก็ว่าหนูบิ๊กก็ว่าหนูไม่มีใครว่าเลย
อ่ะเลิกพูดเลิกพูดอ่ะไหนลองใส่สิ
เครียดแล้ว <coughs> ตอนนี้ก็
คะ
อ่ะแม่มันนิ้วแม่แล้วนี่
อันนี้อะไรเนี่ย
เออนิ้ว
ไม่อันนี้แม่แม่เขาบอกว่าลองใส่ดู
ให้ลองใส่
ว่ามันเป็นแบบไหนมัน
อย่าเอากลับนะลูกแค่ลอง
ได้ปะล่ะ เบอร์เอานิ้วได้มั้ย
เออไหนลองลองใส่นิ้วอื่น
เอาแม่เรา
รวมไปค่ะ
ลองเอาฝั่งนี้ด้วยนิ้วโป้นิ้วโป้
โอ้ยนิ้วเบสอย่างกับอะไรนี่
ไม่ได้อ่ะแม่
ก็รวมก็รวมอยู่ดี
บริจาคนิ้วนี่อันนี้พอดี
อุ้ยทำไมมันวงใหญ่จัง
พอดี
โอ้โห
โอ้แม่
แม่หนูจะบอกว่า
เอาลอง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 ใส่แล้วแบบว่าให้แบบใส่นิ้วดูคือว่าสมมติ
อุ้ย
โอ้ยแม่
รวมอ่ะ
ใส่นิ้วไหนน่ะ
ถือนิ้วไปนะ
รวมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอก็ใส่นิ้วชี้ดิเบส
เออเบสถ้าใครมามั่นเธอขนาดเนี้ยเธอเอาเลยนะเธอไม่ต้องเลือกแล้วนะ
อันนี้กี่กะรัต
เอาจริงๆ
รวม
ยี่สิบ
ยี่สิบ
หมดเลยใส่ไม่ได้สักนิ้ว
ยี่สิบกะรัต
บ้า
เข้าบ้านหลังนี้ปะ
ของแท้เหรอ
น่าจะเยอะกว่า
ของแท้เหรอ
ราคา
ของ
ใช่เขาใส่
แพงกว่า
จริงเหรอเนาะ
ของปลอมกันแล้วลูก
บ้านหลังนี้มันแพงอยู่แล้วเบส
อันนี้ของจริงเหรอเนี่ย
ใช่
เอ้า
ทำไมมันวงใหญ่จังอะ
เพราะพี่อยากใส่เพชรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอย่าให้โดนน้ำอย่าให้โดนน้ำนะมันอาจจะเปลี่ยนสี
มันแบบมันแทงตามากๆเลยแบบมันพอมันโดนไฟมันแบบตายเลย
บ้า
ถ้าสมมุติว่า
พี่น้องพี่น้องแหบนะมึง
มีใครซื้อให้เราใหญ่ขนาดเนี้ยเราเลือกเลย จริง
เราต้องเลือกผู้ชายที่แหวนเหรอ
ใช่เลือก
แม่ลูกก็สอนกันแบบนี้แหละ
แม่ลูก
คือเราจะไม่ดูอย่างอื่นเลย
แม่ลูก
ใครซื้อแหวนให้เราใหญ่กว่าเราก็เราคบคน
ไม่ต้องดูหรอก
แล้วก็สอนแล้ว
นั้นเหรอ
ใช่
ก็สอนเบสนะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง
พี่เฟิร์นบอกเองว่าเรามีตังค์เราใช้เองได้ เราซื้อเองได้ เราทำไมต้องมา
เราเปลี่ยนใหม่ได้ตลอดเวลา
ที่แหวนนะ
เออเราเปลี่ยนใหม่ได้หรอกแต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมีใครมาเปย์เราอ่ะเราก็อย่าเลือกเลยลูกเอาไปเถอะ
อ่าแล้วก็
จริง
แต่พี่เฟิร์นสอนหนูเองว่าเรามีตังค์
ๆเอาใหม่แล้วสอนใหม่เราสอนใหม่เราสอนใหม่
พี่เฟิร์นบอกหนูเองว่าเรามีตังค์
เราต้องหาคู่ชีวิตที่สามารถช่วยเราทำมาหากินได้ลูก
อย่าอย่าบอก อย่าเม้นอย่าเม้น
แต่พี่เฟิร์นบอกว่าเราทำมาหากินเองก็ได้
เราได้ไหมล่ะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงสี่หมื่นนะลูก
กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะดีมากินอันนี้ปะ
นี่พอมานั่งเขาได้เท่าไหร่แล้วนะบาส
อ๋อเหรอ
อันนี้มันจะอ้วนกว่าปะ
อะไรครับ
ได้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อคือ
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับ
นี่หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทไม่กี่นาที
ขายขายขาย
อ๋อ แปลว่าเราต้องเลือกคนที่ไลฟ์แล้วทำยอดได้
ถูกต้องอันนั้นดีที่สุด
เพราะยุคเดี๋ยวนี้มันเป็นขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ต้องต้องเลือกแฟนที่ไลฟ์แล้วทำยอดให้เราได้
ไลฟ์แล้วทำยอดให้เราได้ดังนั้นทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้า
นิสัยนิสัยไม่เอาความเข้ากันได้ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้อง หน้าตาก็ช่างไม่ต้อง
ช่างมันทุกอย่าง
ใส่ได้พอดีเลย
ขอแค่ไลฟ์แล้วทำยอดได้
ตอนนี้ใส่ได้ทุกคน
อันนี้แอบใส่มานานแล้วหลายเดือน
ทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้าจิ้มเลยจิ้มตอนนี้นะคะตอนนี้บางคนได้ไม่ถึงสองร้อยบาทและบอกเลยว่าไม่ทำให้ปากแห้งด้วยทำให้ปากเหมือนมันชุ่มชื่นตลอดเวลา
ใช่ มันจะรู้สึกว่าปากไม่แห้งครับ
ใช่ดังนั้นรีบจิ้มเลยตอนนี้
คืออันเนี้ยแบบว่าอันนี้เปิดตัวมานานหรือยังครับกี่เดือนแล้ว ลิปสติก
ไม่ไม่ถึง
ไม่เดือนหรอ
นี่อันนี้มันคนไม่ถึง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 
ขายไปกี่หลอดแล้วอ่ะ
อันนี้มีเบอร์หนึ่งมีเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าตอนนี้ราคาขึ้นเท่าไหร่ครับตะกร้าผมตอนนี้คือบางคนไม่ถึงสองร้อยนะ
ไม่ถึง
คือบางคนไม่ถึงสองร้อยบาทนะ แต่ผมมองว่า ถ้าบางคนอยากลองสีหนึ่งกับเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าก็ไม่ผิดเพราะอะไรเพราะเบอร์หนึ่งคือมันเป็นแดงแบบจึ้งแบบ
นี่ไม่ทาอยู่
อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับอันนี้คือเบอร์หนึ่งแล้วเบอร์ห้าคือเบอร์นี้
มีความแบบ
ผมว่าถ้าเกิดบางคนอยากลองทุกสีต้องกดทีละอันทีละอันทีละอันแล้ว
อืม อิดอิด อิดอิดเนื้อเนื้อ
แต่ตอนนี้ก็ไป
ร้อยเก้าสิบเยอะมากเลยอ่ะ
ทุกคนก็ยังได้ร้อยเก้าสิบอยู่เลยอ่ะแปลว่าคูปองได้นานมากเลยนะเนี่ย
เออ
อุ้ยตอนนี้จะพันบ้านแล้วนะ
เฮ้ย
จริง
เก่งจังเลยหรือว่าทฤษฎีนั้นที่ว่าเราต้องเลือกผู้ชายที่ช่วยเราขายของได้
จริง ตอนนี้จะพันบ้านแล้ว
มันคือเรื่องจริงคะ หนูต้องเปลี่ยน mindset แล้วเหรอเนี่ย
เราเปลี่ยนแล้ว
โลกมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลย
แต่ก่อนคือฉันกับเบสเลือกผู้ชายที่หน้าตา แล้วก็แกก็เปลี่ยนกันมาเรื่อย
แม่ก็เปลี่ยนทุกทุกทุกสัปดาห์เนาะ
ๆไม่นะ
วันนี้ไปวันนี้เป็นไรอีกนึงก็อีกไปแบบนึงอ่ะ
ใช่ฉันก็คุยกับเบสว่าเบสอ่าเราอ่ะเน้นหล่ออ่าตอนแรกคุยกันเลยเราเน้น
เพราะเรามีตังค์อยู่แล้วเออ
เออ
หล่อ
เออ
ใช่
ตั้งแต่สมัยกังนำเน้นหล่อตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เรื่อยๆ
ใช่เราเน้น โอเค
หรือเบสจะเลือกผู้ชายที่ดราม่า
ดราม่าเขาจะโพสต์ด่าหนูไหม
ทุกวัน
ถ้าเลิกกัน
อ่ะไม่แน่เบสเลือกเอา
ถ้าเลิกกันเขาจะโพสต์ด่าหนูไหมหนูก็กลัวอยู่นะ
พี่ว่าโดนเละพี่ว่าไม่จบอ่ะ
หนูทำไงดีอะ
สามปีไม่จบอ่ะ เบสเลือก
ถ้าเลิกกันต้องไปโพสต์ด่าได้ไหมอะก็รู้กันสองคนได้ไหมอะ
มันก็แปลว่าเลิกไม่ได้ไงมันแปลว่าเลิกไม่ได้ไง
งั้นแสดงว่าห้ามเลิก
อืม มันแปลว่าเลิกไม่ได้
ถ้าทะเลาะกันจะโพสต์ไหม
แน่นอน
แค่เอาไม่ต้องเลิกแค่ทะเลาะจะโพสต์หรือเปล่า
ไม่มีหรอกคนอย่างนั้นเขามีแต่พวกตอนเลิกกันทีเดียว
อ๋อ
ถ้าไม่เลิกกันเขาไม่ไปเพราะด่ากันหรอกเคลียร์กันได้ซื้อ น้องพี่น้อง
อย่าพูดบ่อยนะ
พลาดแล้ววันนี้รีบจากสองร้อยเก้าสิบ
กลัวโดนโพสต์ด่าทำไงดีอ่ะ
สองร้อยเก้าสิบสามารถกดตอนนี้คือราคาบางคนไม่ถึงสองร้อย ร้อยแปดสิบก็มีบางคนร้อยเก้าสิบเก้าก็มีบางคนเพราะแล้ววันนี้หนึ่งหมื่นกว่าคนเนี่ยกดหรือยังเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับผมลิปเนี้ยเขาดู packaging เขาดิไม่ใช่กู้กูไก่กานะแล้วมีกล่องแบบนี้นะครับผม
ออกจะน่ารัก
เออ
แล้วมีรูปหมี
อันนี้เขาบอกว่ามี
เขาออกแบบเองนะเนี่ย
มีวิตามินอี
ใช่หนูวาดเองอะ
มีอะไรนะจูบุอะไรเนี่ย
น่ารักปะ
มี jojoba บ่ jojoba seed oil
หนูเลื่อนหนูเลื่อนโซเชียลแล้วเห็นตอนนั้นแพนด้าแพนด้าขาวมันน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะขายของกัน
หนูก็เลยวาดหมีขึ้นมา
เนี่ยไม่ได้ขายหรอกเขาบอกว่าเออ
คุณบริการของคุณนี่บางช่วงแล้วพี่น้อง
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ไม่รู้แล้วสามชั่วโมงสี่หมื่น
นี่ละสามชั่วโมงสี่หมื่นเอาอย่างนี้คุณมีอะไรบ้างสกัดจากอะไรบ้าง ลิปมันมีอะไรบ้างครับ
อ่านสิคะ
ของเรื่อย
อ่านบ่ออกแหมมันเป็นอหย่างมันบ่เห็นหู
อันนี้เหงาใช่ไหมมานั่งเล่นเฉยๆไม่ได้มานั่งขายของ
นี่ไง เม็ดสีคุณภาพแน่นจากอเมริกา
เออ
เนื้อลิปบางเบาเกลี่ยง่ายติดทนทั้งวันไม่ตกร่องบำรุง
เฮ้ยแต่ดีจริง
ดี
บำรุงริมฝีปากด้วย
ดีครับ
ไม่ให้ลอง
ผสมจากน้ำมันธรรมชาติหลายชนิด
ก็ดี ดีจริง
มีวิตามินอ ี
ไม่ไม่ไม่ทำให้ปากแห้ง
ช่วยบำรุงปากด้วยค่ะ มี mixed berry วิตามินอ ีช่วยทำให้ริมฝีปาก ชุ่มฉ่ำ
เบสการที่จะเป็นแม่ค้าลูกเราจะไม่มานั่งอ่านอ่านแบบนี้นะคะ
เอาเหรอคะ หนูจำไม่ได้อะแค่จำบทละครหนูก็เหนื่อยแล้วอะ
เข้าใจไหมคะมันไม่ได้ลูก
แล้วเออแล้วเราไป
เราเป็นแม่ค้าเราต้องพูดไปเลยเราต้องพูดแบบมั่นใจว่าลิปตัวนี้นะคะ
เราไปนอนเออแล้ว
อ่ะบิ๊กลิปมันเป็นยังไงบ้างที่ฉันพูดเมื่อกี้เธอทวนดิ
เออ อ่ะเอาตามสไตล์เรา
ขนาดผมกินเนี่ย มันยังไม่หลุดเลย
ใช่
เออ
เห็นไหม
ติดแก้วไหม ติดขวดไหม
ไม่ติด
เออ
ไม่รู้ว่ามันไม่มีนี่ อันนี้คือร้อยกว่าบาทเนี่ยคือถูกมาก
อืม
สองร้อยเก้าสิบไม่มีค่าส่งแต่วันนี้สองร้อยยี่สิบบาทแต่บางคนไม่ถึงสองร้อยเลยผมเห็นเนี่ยมันร้อยกว่าบาทเองนี่
บทละครยังจำได้เลยลิปจำไม่ได้
ยี่หลีบนเราขั้นเป็นเรื่องนี้จำได้สารอากาศจะอย่างเราจำบ่ได้
เออ
บ่ดอกเราต้องเป็นจำไม่ได้ทำไม่เป็นตลอดรวด
ไม่ไม่ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ลองทาดูเนี่ยจากความสัมผัสเลยไม่ได้รู้ว่าส่วนผสมอะไรเลยเนี่ยคือทาแล้วอ่ะที่ประทับใจเลยก็คือปากไม่แห้ง
อืม
ใช่ปากไม่แห้ง
ปากแบบไม่ส่วนใหญ่ทาไปอ่ะ
ติดทนทั้งวันอะ
ผมนำเบอร์
ถ้าเป็นลิปที่แบบว่า
เบอร์ห้าดีกว่า
ไม่ติดอีก
ต้องเช็ดอัน
ทาไปเรื่อย
อ่าเริ่มอยากได้
เธอต้องเช็ดก่อน
มีมีมีไอ้นี่เปล่า
แล้วข้าง
เธอต้องเช็ดก่อนโนเอา
มีมีกระดาษเปียกป่ะเนี่ย
นี่กระดาษเปียกตรงนั้นตรงนั้นหยิบมา
นี่บอก
เออเช็ดให้มันแบบ
แล้วก็เช็ดก่อนอะ
ร้อนๆกัน
หลอนๆนี่แหละแม่
ๆอันนี้ดีกว่า
หลอนๆแปลว่าอะไรอ่ะ
หลุดหลุด
แม่อยู่บ้านไหนคะ
แม่มาจาก
หลุดหลุดบางๆหลุดหลุด
ใกล้ๆขอนแก่นนั่นแหละครับ
แม่บ้านไหนเนาะตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะจะแสนห้าแล้วจะแสนห้าแล้วนะคะ
แม่มาจากใกล้ขอนแก่นครับ ในเวลาตีหนึ่ง
ในเวลาตีหนึ่งขายได้ขนาดนี้นะ
ออกปะ
ออก
อืม
ไอ้กี่โมงอะ
ออกแล้วทางหน้าติดอะไร
ตีหนึ่งแล้วแม่
อุ้ยแสนห้าแล้วแม่
เราสตาร์ทกี่โมงเนี่ย
เราเราเพิ่งปักตะกร้าไปเองแม่ไม่กี่นาที
มาทาให้อันนี้แหละศูนย์ห้า
อันนี้เบอร์ อุ้ยมันจุกเสียบวะ
เราทะเลาะ เราทะเลาะกันประมาณ
ศูนย์สี่ก็เลิศนะ
ไม่อยากลองศูนย์ห้าไหม
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าพี่เฟิร์นลองแล้วไงก็ลองศูนย์สี่ดิ
นี่ไง
ไม่มันมันคนละปากไงมัน
ให้มันแตกต่าง อ่ะโอเคโอเค
อืม
เฮ้ยแต่สวยศูนย์ห้าสวย
ลองดู
แต่ว่ามันจะแป๊ดไปนะ
ก็ทานิดเดียวทานิดเดียวทาข้างในนิดเดียว
นี่เดียวแม่อ่ะ
ตีหนึ่งก็ยังแบบ
แต่เขารอวันนี้เขารอเด็ก
พี่บ้านเขายังถามว่าแม่แพ็คทันใช่ไหมเนี่ย
เมม
ไม่ค่ะเพราะว่าพอแม่กลับอะบาสกับบีเขาก็จะขึ้นไลฟ์ต่อถึงหกโมงเช้า
ก็เข้มกว่าของฉันของฉันศูนย์หนึ่ง ก็ของศูนย์ห้ามันจะแดงกว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ยังโทรแบบโทรหลายสายอยู่นะกว่าจะตื่นนะ
นางบอกว่าแม่หนูเหงา
เธอก็อย่าเพิ่งทำตอนที่มัน
บอกไปไม่แห้งก่อนแม่ให้มันแห้งก่อน
เออ ให้มันรอมันเซ็ตก่อน
เอ้ยสวย
อันนี้เบอร์ห้าแม่
เออ
เออ
ไม่แดงนะ
แม่แต่ฉันชอบเบอร์ห้า เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์หนึ่งชอบหมดอะ
อืม น่ะต้องกดหมดละ เบส
เอาให้พวกเธอดูเอา
กี่บ้านแล้วนี่โอ้จะพันบ้านแล้วนะ
เจ็ดร้อยจะแปดร้อยละ
จะพันบ้านแล้วเก่งจังเลย
ในเวลาตีหนึ่งนะนี่อุ้ยคอมเมนต์อะไรกับทุ่มหนึ่งเนาะคือสิ
อันนี้โชว์ได้ไหมหรือว่าไม่ต้องโชว์
เออพอได้ ช่วยได้อันไหน
เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้
อ๋อโชว์ได้
ช่วยได้
ต่อกล้องออกกับแม่
ก็ คุณเลยค่ะเขาบอกโชว์เขาให้มาโชว์
ทุกคนค่ะช่วยกันจิ้มที่ตะกร้า
โชว์ตรงไหนวะ
นี่ไงก็ตั้ง
ให้ครบพันบ้านหน่อยตอนนี้
วิ่งมองไหวไหม
จะแปดร้อยบ้านแล้ว
เนี่ยทำไว้หน้าลิฟต์
เอามาไว้หน้าลิฟต์มันจะบังลิฟต์ไหม
ไม่เหยียบมันร่วง
คือลิฟต์คือหมายความว่า
บางเออ
ตอนนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบ้านแล้วนะคะ
เอียงได้ปะ
อยาก
ไม่ได้
นี่ไง
ให้ทุกคนลองกดดูนะเพราะว่า
ไม่ได้อะ
นี่ไงก็เลื่อนขึ้นอีกนี่ไงได้แล้วได้
ขนาด
โอ
อ๋อ
แล้วแค่นี้ได้ได้
เคได้แล้วได้แล้ว
ขนาดช่องเบสขายยังสองร้อยกว่าแต่ช่องบิ๊กขายร้อยกว่าบาทนะ
เลิศจริงๆ
เพราะว่าช่องดารา
หนูจะไปสู้ดาราได้ยังไงล่ะคะ
อันนี้คือช่องดารานะคะทุกคนต้อง
ป้ากว่าค่ะ
ตอนนี้หนูสู้สู้อะไรไม่ได้เลย
รีบกดนะช่องดารานะคะ
มีข่าวทุกวันเนี่ยหนูยังทำไม่ได้เลย
ต้นไม้บอกว่าต้นไม้บอกว่าสูขึ้นสูขึ้นมาไหนขายสูมือแท้ต้นไม้ว่าสูขึ้นบนบนบาทสารเก่ากูแน่
ต้นไม้อะไรบ้านข้างๆอ่ะบ้านข้างๆอ่ะ
ต้นนั้นต้นไม้จมมาก
บ้านอ่ะบ้านบ้านข้างหลังอ่ะ
จะหลับเหรอ
บ้านข้างหลังบ้านข้างๆอ่ะ
ต้นไม้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้นไม้บอก
หัวเราะตลอดเวลา
พี่น้อง
ได้อีกแค่สามร้อยคนนะครับ
ฮะตอนนี้มีคูปองสามร้อยคนสุดท้ายนะคะที่จะได้ส่วนลดแล้วก็ส่งฟรีนะคะได้ไม่ถึงราคาแท่งละสองร้อยใช่ไหม
สามร้อยคนสุดท้าย
ได้ไม่ถึงราคาแท่งละสองร้อยนะคะ
ตอนนั้น เอางี้ในราคานี้ในราคานี้ให้ให้ให้อีกแบบกี่คนนะ
สามร้อยสามร้อย
สองร้อยสองหรือสามร้อยเนี่ยให้ร้อยคนเขาพอไหมบิ๊ก
ทำยังไงช่องเราจะเป็นช่องดาราแบบนี้
เอาอย่างนี้ครับ
สิบ
ด่าด่า
ไม่
คนกด
โพสด่าเขาบ่อยๆค่ะ
ต้องเป็นแม่ไม่ต้องเป็นช่องดาราไม่อยากมีดราม่าให้เขาเป็นไปช่องดารา
เอางี้ให้สิบนาที ให้สิบนาทีกับการกดตัวนี้นะครับผมอีกไม่เอ่อร้อยกว่าแท่งเนาะ
ให้อีกแค่ร้อยกว่าแท่ง
อันนี้คือวิธีขายแบบใหม่เหรอจับเวลา
ร้อยกว่าแท่ง
ไม่เธออย่าพูดงั้นเขาจะรู้ทันเรา
ไม่ใช่
นะลูก
<laughs> ไม่ใช่เห็นชอบจับเวลาทุกไลฟ์เลยก็เลยอยากรู้
การจัดเวลาน่ะหมายความว่า คือถ้าเกิดหลัง
ก็อยากรู้ก็ถามอ่ะ
ถ้าเกิดหลังจากเวลาใช่ไหมปุ๊บหมดเวลาปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนเป็นราคาอื่นแล้วเออ
อ่าเปลี่ยนราคาอื่น
มันอยู่ในโลกเล่นละครอยู่มันยังไม่
เราบงเรื่องอย่างไรบ้างเราเรา เราเออเดี๋ยวเราก็รู้ได้รู้ไป
เบสจะ เบสจะอย่าไปโยนแต่หลิวอยู่ไม่ได้นะลูกกลับมาก่อน
<laughs>
ห่วย
มัวแต่ถ่ายละครอยู่โอเค
ไม่มันทำอาหารไหมเหมือนไหมเออ
เหรอ
มือนี่
มันทำอาหารมันเก่ง
แม่วันนี้ห้าประแทงเขาไม่หมดหรอกเพราะว่าคำถามเยอะมาก
เออไม่หมดหรอก
หาว่าแทงกันเป็นบนนี่หาว่าแทงเข้ามือนี่
ไม่หมดหรอก ไลฟ์ยันหกโมงเช้าอ่ะ
พี่น้องวันนี้นะครับผมจากตอนนี้คือเห็นไหมวิ่งเลยเห็นไหมนี่แปดร้อยแล้วนี่
แปดร้อยบ้านแล้ว
เฮ้ยเก่งอ่ะ
คุณมีเวลากดอีกเก้านาทีเพราะเราก็จะลงไลฟ์สดแล้วอีกเก้านาทีจะปิดไลฟ์แล้วนะ
เออถ้าไม่กดนะคะเราจะปิดไลฟ์แต่ถ้ากดเราจะอยู่ต่อ
โอเค
คือเก้านาทีนี้คือหมายความว่า
คูปองให้มาแค่พันคนพันออเดอร์
อ๋อพันเราเอง
คุณพูดเยอะมาทำพูดไปร้อยเดียวเขาจะได้รีบกด
หมายความว่า พันหมายความว่าตอนนี้ก็จะพันแล้วไง
ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยแล้วพี่เฟิร์น
อ๋อ
ตอนนี้จะพันแล้วไงหมายความว่า แปดนาทีนะครับผมกับหนึ่งพันแท่งหลังจากนี้ก็จะเป็นราคาสองร้อยเก้าสิบ
ก็ให้เบสได้กำไรบ้างเนาะ
ก็ต้องมีบ้างนะแม่เนาะ
ก็มีบ้างช่องช่องดารามันก็มีหมดบ้าง
คือหลังจาก หลังจากแปดนาทีนี่คือต้องมีกำไรแล้วเนาะแต่ว่าตอน
ต้องมีกำไร
หนูยังประมวลผลอยู่เลยตอนเนี้ยสมองหนูอะ
นี้คือ
ตอนนี้ไปแปดร้อยสิบเก้าบ้านแล้ว
อ่ะต่อต่อขายไป
เขาบอกว่าน้องเบนนั่งสวยๆพอลูกไม่ต้อง
นะคะ
ใช่
ขาย
ก็เนี่ยนั่งงงอยู่เนี่ยที่
อ่ะ
เรางง
เงียบๆอ่ะ
ทุกคนขอกดอีกแค่คนละหนึ่งแท่งพอ
อืม
คนดูเท่าไหร่ตอนนี้
หมื่นคนครับ
หมื่นหมื่นคน
หนึ่งหมื่นคนดูขอดูแค่ไม่แค่คนละหนึ่งแท่งก็คือเราไม่พอขาย
เอาแค่คนในตะกร้าที่กดใส่ไว้เกือบหกร้อยคนยืนยันก็พอพี่เฟิร์น
อ๋อทำไมไม่ยืนยันกันนะคะทำไมดื้ออย่างนี้คะ
ใครไม่ยืนยันดวงตกนะ
ก็คือว่าก็คือว่าไม่กดเขาเรียกอะไรแค่ปักตะกร้าไว้แต่ยัง
ใครไม่ยืนยันดวงตกนะคะ
เขาเอาใส่ตะกร้าไว้
ไม่ซื้อ
อ่า
ครับยังไม่กดยืนยัน
ทุกคนกดยืนยันออเดอร์หน่อยค่ะ
เอางี้บิ๊กตอนนี้เหลือเจ็ดนาทีหลังจากเจ็ดนาทีเราจะคิด
กดเถอะส่งฟรีมีเก็บปลายทาง
ครับ
ค่าส่ง
เฮ้ย
ใช่ ตอนนี้คือทุกคนกดแล้วได้ส่วนลดคูปองอีกคนละยี่สิบถึงสามสิบบาทไม่พอเรายังส่งฟรีให้
อืม
แต่หลังจากเจ็ดนาทีเนี้ยเราจะคิดค่าส่ง ทุกคนจะไม่ได้ส่งฟรีนะคะ ดังนั้นเนี่ย รีบช่วยเราเถอะค่ะแต่ว่าไม่นอน
คือเราก็ตีหนึ่งแล้วเนาะ
ที่หนึ่งแล้ว
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องสู้เพราะว่าอีกเจ็ดนาทีตอนนี้นะครับผมจากสองร้อยเก้าสิบลิปอันนี้คือบอกเลยว่าทาแล้วบางคนทาลิปแล้วกลัวแพ้
ดีนะฉันชอบ
มันมีมันมันมีรสชาติและ
ให้พี่เบิร์ดกดไปละ
มันไม่หนามันไม่หนาไหม
กลิ่นด้วยนะ
เหรอ
มันบ่หนา
สังเกตปะ
ทำไมเพิ่งพูดเนี่ยคนเขากดไปจะพันบ้านบอกว่ามันมีรสชาติละกิน
บ่ติดมือ
ใช่มันมีรสชาติและกลิ่นด้วยเธอลองดมดู
บ่ติด
กลิ่นมันจะหอมหอมอ่ะ
เออว่ะ
เอาเหรอมันไม่กินอะไร
ใช่แล้วมันก็จะมีรสชาติด้วย
ไม่กินอีหยังนี่
มันมันมีรสชาติด้วยเหรอ
ใช่
เหมือนก๋วยเตี๋ยวไหม
มันมีกลิ่นไม่ใช่เหรอ
ก็มันมีกลิ่นและรสชาติคือมันแบบว่า
เออ ไม่ กินหรือรสชาติเอาดีๆ
ก็มันแบบว่ามันมันไม่ได้เป็นรสชาติที่มันไม่อร่อยอ่ะนึกออกปะคือถ้าถ้าแบบแอบแตะลิ้นมันมันก็กินได้อ่ะ
คือมันหนาวแล้ว ตอนนี้มันหนาวแล้วปากก็เริ่มแตก
มันไม่เละอ่ะแล้วก็กลิ่น
ปากเขาก็เริ่มแตกพี่น้อง
เออมันมีกลิ่น
หอมอ่ะ เห็นไหมมันมี
มันหอม
เออมัน
กลิ่น
หอมอ่อนๆ
มีกลิ่น
เรื่องจริงก็รีวิวตามจริง
เหมือนเหมือนมะพร้าวหน่อยๆอะไร
แต่บอกไม่ถูกมันเป็นแบบว่าผลไม้ผลไม้อ่ะ
ศูนย์สี่ใช้ดีค่ะเขาบอก
มันเป็นกลิ่นแบบ เออผลไม้ผลไม้อ่ะ
ใช่ศูนย์สี่
ศูนย์
ใครที่กดศูนย์สี่ไปแล้วลองกด
หนึ่งสอง
ศูนย์สี่อ่ะผู้ชายใช้ได้
ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้า
อันนี้ศูนย์สี่
เลย
อันนี้ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
มันจะออกเป็นสีอะไรอยากเขาเรียกแบบ
confirm เลยเพราะว่า
ส้มอิด
ไอ้โบ๊ทก็ใช้ศูนย์สี่
ศูนย์ห้าคือแดงอิด
อันนี้ผู้ชายใช้ได้เนาะสีเบอร์สี่เนาะ
ใช่ใช่โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทก็ใช้
แต่ว่าสีมันจะบางๆหน่อยผู้ชายใช้ได้
หนึ่ง สองสามสี่
สามสี่
นูดนูดสี่อ่ะ
ห้า
เบส อะไร
อ่ะแสนเจ็ดและแสนเจ็ดและกับแปดร้อยเจ็ดสิบสามบ้านนะคะดังนั้นทุกคนจะกดได้อีกแค่ร้อยกว่าบ้านนะที่จะได้คูปองเนาะ
ใช่ อ๋อร้อยบ้านก็คือแบบเป็นราคาขึ้นเลย
ก็ขึ้นเลยเพราะว่า
บึ๊บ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 
อ่าคูปองช่องดาราหมด
อืม
นะคะคูปองช่อง
ศูนย์หนึ่ง
ช่องดาราหมด
ดาราหมด
อันนี้คือศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
ใช่
ตอนนี้เป็นดาราละ
นี่เราเราเป็นดาราหรือว่าเราเป็นอะไรอ่ะเนี่ย
ศูนย์หนึ่ง
ตอนนี้คือบางสีหมดนะครับ
ตอนนี้หนูเป็นอะไรไม่รู้นั่งเฉยๆ
บางสีหมด
ตอนนี้บางสีหมดไปแล้ว
สีไหนหมด ศูนย์หนึ่งหมดเหรอ
ศูนย์หนึ่ง
อันนี้คือบางสีหมดแล้วนะทุกคน
ศูนย์หนึ่งหมดจ้า
หมดแล้วเติมได้ไหมเติมได้ไหมเติมได้ไหม
โทรหาต้องโทรหาสต็อกก่อนว่ามีไหม
ต้องโทรไหมแม่
สต็อกเขาก็คือนอนนอนอยู่แบบอะไรมาตอนมือขายตอนตีหนึ่งเขาบอก
คือตอนนี้ทุกคนที่กดยืนยัน
ทุกคนที่จะบอ
สต็อกโมโหละ
ทุกคนกดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะ
กว่า ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าสีไม่ต่างกันนะคะศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าสีไม่
ครับ
อ๋อเวลามันแบบว่า
ต่างกัน ถ้าใครอยากได้
นั่นเสร็จเขา
เขาบอกว่าหนึ่งกับ
คล้ายๆเบอร์ศูนย์หนึ่ง
แบบนี้
ห้าหมดตอนนี้
เอ้าขายไปไปแผลไม่ถูกแล้วทีนี้เนี่ย
ศูนย์ห้าหมดศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่งหมดครับ
เอาไปยังไงล่ะ
แม่
อ่ะอย่างนั้นศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าไม่ต่างจาก
เหลือศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
แป๊บนึงแป๊บ
ศูนย์สอง
แสดงว่า
ศูนย์หมดแล้ว
นึงนะคะ
แสดงว่าศูนย์หนึ่งคนชอบกดนะนี่คนคนเขาเห็นปากเรา
ใช่ศูนย์หนึ่งฉันปักกี่รอบก็หมดอ่ะ
เหลือศูนย์สองกับศูนย์
อันนี้
เหลือ
สาม
เรื่องจริง
ศูนย์สองกับศูนย์สามครับ
หรอ
ใช่
บิ๊กนี้ลูกพูดตามแม่ไม่ว่าจะศูนย์หนึ่งหรือศูนย์ห้า
ใช้ไม่ทัน
แป๊บนึงเขากำลังโทรคุยกันอยู่
ลองกดศูนย์สองคล้ายๆกัน
อ๋อศูนย์สองก็สีเหมือนกันนะแม่เนาะ
ใช่คล้ายๆกันทาได้เหมือนกัน
อืม
เออพูดไปลูก
เหลือศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ก็หมดเหรอเขาบอกศูนย์สี่ก็หมด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์สามกับง่ามดิ
แล้ว เหลือสองกับสาม
โอ้ศูนย์สามก็งาม
ศูนย์สามกับง่ามด้วยครับ
รอแป๊บนึงนะคะแม่กำลังโทรเช็คสต็อกอยู่
เก้าร้อยบ้านแล้วเบส
เก่งจริงเลยขอบคุณค่ะ
อุ้ย
อ่าเดี๋ยวครับ
อีกครั้งหนึ่งนี่เห็นไหมล่ะเต็มเขาทำตามที่เราสั่งเพราะว่า
เออดีมาก ตอนเนี้ยเขาไหว้เราอืม
แต่ว่าตอนนี้อย่าง ใช่เขาว่าเราอีกฉันเขาก็จะด่าเราอีกรอบหนึ่ง
หลังๆเดี๋ยวเราจะไป
บางวันเขาก็โทรมาด่าเราอีกบางวัน
ผมก็โทรมา
ก็จะโพสอะไรเยอะแยะล่ะฮะ
นานๆเริ่มแล้วเอามากันต่อนะครับเบอร์สาม
ใช่บีห้าศูนย์สามเมื่อกี้
อันนี้เบอร์สามไหมแม่
อ่ะลองทาให้ดูหน่อย
บิ๊กห้าศูนย์ห้า
นี่
อันนี้ศูนย์สามใช่ไหมครับ
อ๋อใช่บิ๊กห้าศูนย์สามเพราะศูนย์สามยังเหลือ
ศูนย์สาม
สามโอ้โห
อยู่
เออ ฉันท่าสุดเลยมั้ย
เป็นดาราได้ยังไงเนี่ยฮะ
เป็นดาราที่จริงใจไง
ปะนะ อ๋อโอเคเอาทาอีกก่อน
เออ เอาพี่เธอไม่จริงใจเหรอเธอกับฉันไม่จริงใจเหรอ
เอาเบอร์เมื่อกี้ตอนนี้อยู่เบอร์เบอร์อะไร
ศูนย์สาม
เขาเสือศูนย์สามเหลือศูนย์สองกับศูนย์สอง
เราทาสองดีกว่าสองสองสอง
สองก็จะออกส้มหน่อยลบปากก่อน
ในอันไหนอันไหนคือสองลบปากก่อน
อาเธอทาศูนย์สอง
บี บี ศูนย์สองนี่เห็นปะ
อุ้ยศูนย์สองฉันว่าน่าจะเหมาะกับผู้ชาย
แต่ลิปไม่ได้ซื้อ บีบีลิปบีบี
มามาถือมาถือ
น่าจะเหมาะกับผู้ชายมาก
เดี๋ยวระวังมันจะถือเกลือ อันนี้ศูนย์สอง
ทุกคนกดไปค่ะให้เขาเช็ดปากกันค่ะตอนนี้ก็คือเหลืออะไรนะ
ศูนย์สองศูนย์สาม
เอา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 ชัวร์
ตอนนี้เหลือศูนย์สองกับศูนย์สามนะคะส่วนตัวอื่นกำลังเติมแต่ว่า
ฉันแปรงฟันให้
ตัวอื่นก็ยังไม่แน่ใจพี่เฟิร์นกำลังดูอยู่เหมือนกัน
เอาเหรอ
อาทาศูนย์สอง
ฉันแปรงฟันให้เธอวันนั้นแหละใช่ไหมที่เราแปรงฟันอยู่วันบีบีอ่ะ
อือฮึ
ใครไม่ทันอะไรบ้างเนี่ย
ทีนี้ไปแปรงนัตตี้นัตตี้เลือดออกเต็มปากเลย
เออ
ได้ดูคลิปไหม
ได้ดูแต่ว่าไม่รู้ว่าเลือดออก
เหลือศูนย์สองกับศูนย์สาม
เลือดออกแบบเลือดเต็มปากมันคนหัก
แต่เห็นผ่านๆว่าแปรงให้พี่นัตตี้
ฮะ
ล้มอ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้แปลงให้นักนัตตี้คือแบบเหมือนขยะแขยงมากอะไม่เหมือนแปลง
เพราะอะไรบอสบอส เขาแปรงให้หนูเบามาก
สงสาร มากเลยอ่ะ อ่ะเร็วๆทาลูกจะได้ขายลูกศูนย์
อันนี้เบอร์อันนี้เบอร์อะไรแม่
ศูนย์สอง
สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สอง
ศูนย์สามเมื่อกี้ศูนย์สองฮะ
อันนี้ศูนย์สองพี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นทำงานหนัก
ว่าพี่ถือศูนย์สอง
คือพี่เฟิร์นไปหลายช่องมากวันนี้พี่เฟิร์นคือวิ่งแบบ แบบคอน
ฉันหยุดสองวันนะเธอ
ใช่
แสดงว่า
จะไม่เห็นหน้าฉันสองวันแล้วชาวเน็ตจะคิดถึง
อ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรมาจ่องส้มหน่อย
หายัง
ทาในปากเลยลูกทาในปากลูก
พอแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะ แล้วเมมเอา
ได้เยอะมากเลยอ่ะ
เออ
ที่ทาสีอะไรก็ได้
ทำไมทาสีอะไรก็หล่อไปหมดเลยบ้าไปแล้ว
อ่าเกลี่ยๆด้วยลูกเกลี่ยด้วยลูกอืม
อืม
ทำไมทาสีไหนก็โอปป้าไปหมดเลยอะ
ตอนนี้แม่ไม่
อ่าดังนั้นทุกคนต้องกดนะคะ
ไม่เห็นตอนนี้ยอดยอดไปไหนหายไปแล้ว
ตอนนี้จะแสนแปดแล้วตอนนี้จะแสนแปดแล้ว
เฮ้ย
เบ้าหน้าดีมากเลยนะทาสีไหนก็ได้เนี่ย
เติมได้อีกสีละสิบแท่ง
ฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับเบ้าหน้า
สิบชิ้น
ร้อยหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์
เธอเติมได้อีกแค่สีละสิบชิ้น
หนึ่งร้อยหนึ่ง
เติมได้อีกแค่สีละ
เติมได้แค่สีละสิบชิ้นก็ของหมดเหรอ
ตอนนี้เติมศูนย์หนึ่งไปแล้วใช่ไหม
เติมแล้วครับ
ตอนนี้โทรศัพท์หนูคือพี่บาสคุยคุยแชทแทนแล้ว
ทำไมคน ทำไมหมดอ่ะ
ตอนนี้ศูนย์หนึ่งมาแล้วสิบแท่งนะคะศูนย์ห้ามาอีกแล้วสิบแท่งทุกคนรีบเข้าไปกดในตะกร้านะคะเพราะว่าได้อีกแค่คนละ
เบสไม่ทำอะไรเลย
หนึ่งแท่ง
เฮ้ยสวยนะ
จริงเหรอแม่
เฮ้ยสวยเฮ้ยออกส้มก็สวยว่ะ
เออส้ม
ไม่
ตอนนี้
สวยว่ะ
มันอยู่ที่
มาแล้วนะครับพี่กดนะครับตอนนี้มาแล้วนะมาครบทุกสีแล้วนะ
ตอนนี้สต็อกมาแล้วนะครับรีบกดนะครับ
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งหน้าเราเป็นขื่อเพราะว่ามันแต่งหน้าแต่หกโมงเย็น
ไม่มีใครเห็นเธอมันใส่ฟิลเตอร์อยู่อย่าพูด
เอาเหรอ เอาเหรอเอาโอเค
ทุกคนกดเลยค่ะเราเติมเติมสีทุกเติมทุก
เหนื่อยนะเนี่ย เติมแล้วเติมแล้ว
หนึ่งนาทีกับราคาสองร้อยยี่สิบบาท
ทุกสีแล้วตอนนี้มี
ไม่ถึงด้วย
ไม่ใช่ไม่ถึง
ก็
ตอนนี้ทุกคนได้ราคาเท่าไหร่อยู่คะ
ไม่ราคา standard ตอนนี้คือราคาลดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดกดตอนนี้มันจะร้อยกว่าบาทไง
เออว่ะมีคนได้สองร้อยยี่สิบ
ศูนย์หมดแล้วครับ
ฮะ
มีคนได้สองร้อยถ้วน
หมดละหมดแล้วส่วนหนึ่งหมดแล้ว
ศูนย์หนึ่งหมดแล้ว
เบาหน้าดีเบาหน้าดีทาอะไรก็ดี
ทุกคนเร็วๆศูนย์ห้า
ใช่
อันนี้เบอร์อะไร
เหลืออีกสามแท่ง
ศูนย์สองศูนย์
เบอร์สองแม่
เบอร์สองก็สวยว่ะ
สองก็เลิศ
เบอร์สอง
ศูนย์ห้าเหลือแค่สามแท่ง
เธอไปทาขึ้นคอนเสิร์ตบ้างสิ
เออ
ก็ไม่เห็นมาให้ทางที
ก็มาให้แล้วไงวันนี้
ก็นี่ไง
นี่แม่แซมไม่ได้แบบแม่
แม่แซมอยู่ไหน
ห้ามใช้ลิปเบอร์อื่นนะ
ต่อไปนี้เรา ได้
โอเค
แล้วเวลาเขาแต่งหน้าก็เขาไลฟ์เขาก็บอกว่าเออนี่ลิปเบ้ลิปเบ้เลย
เออ โอเคงั้นต้องขายทุกวันแล้วลูก
ได้ ผมต้องทำงานครับผมมีงานละ
มีงานละ
ผมมีงานทำ
มีงานทำ
คือ เออแม่นั่นแหละ
เออขายทุกวัน
เดี๋ยวผมขายตัวนี้มันขายไม่ได้ไงครับมันมันหมด
พรุ่งนี้เราจะโพสต์ด่าใครดีลูก
ด่าไม่ด่าด่าไม่ได้ยังไม่ห้ามทำห้ามทำห้ามทำ
ด่าใครก็ได้อย่าด่าฉัน <laughs> ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรกัน ถ้าเลิกกันหรืออะไรตามอย่าด่าฉันเถอะขอร้อง
เดี๋ยวนะ
เธอครบแล้วเหรอเธอจะเลิกกันเหรอ
เรายังไม่ได้คบกันไม่ใช่เหรอหรือคบแล้ว
พูดเผื่อไว้ก่อน
อ๋อ
เป็นเพื่อนก็แบบอย่า
อ๋อ
อย่าด่า
ด่าเออ
ได้ไหม
อย่าโปะหลานอย่างเบาแล้วอย่าบอกว่าคนคือไปตัดลงอีก
ได้ไหม ก็อย่าด่ากันเถอะโทรมาโทรมาโทรมาคุยกัน
ไม่ด่า
ศูนย์ห้า
สองหน้า
ผมไม่เคยด่าเขาเลยมีแต่เขาด่าผม
หมด
หมดแล้วค่ะ
โอเค
มีแต่เจ้าด่าข่อยข่อยเคยด่าเจ้าที
ของเธอเหลือเท่าไหร่
ถ้าฉันโทรด่าไงฉันไม่เคยโพสต์
เหลือนิดละหน่อย
ขอดูหน่อย
เอาเดียกดิฉันเดียกดิฉันเคยโพสต์ไหม
จะได้ตัด
เยอะมาก
อ่ะทุกคนกดตะกร้าค่ะกดตะกร้า
เมื่อกันไปบอกว่าลบเฟซลบอย่างอุ้ยไม่ใช่
อุ้ยทำไมเหลืออย่างละน้อยจัง
ลบโพส
นี่ก็มาเห็น
ศูนย์สองทุกคนศูนย์สองเหลือสามแท่งศูนย์สองเหลือสามแท่ง
ไปบอกลบโพสเขาก็เลยบอกถึง
อันนี้ที่ดูกันดูอะไรกันนะคะ
มันสต็อกมันหมดแล้วไง
อ๋อ
ยาดมมันไม่ใช่ยาหมองก็ยังอ๋อ
บอกไม่ไปไม่ไปกับกูตลอดเลย
แล้วกลับก่อน
ลิปสติก
กลับก่อนนะ
กูจะปั่นยอดไม่เคยได้
ก็เห็น ก็เห็นหยิบโทรศัพท์หนูไปดูกันหนูก็เลยแบบว่าหยิบโทรศัพท์หนูดูอะไรกัน
เขาคงดูเขาเขาคงดูเลขกันมั้ง
ก็นึกว่าจะดูว่าแบบ
โอ้ยคนละเมืองน้ำเรา
ทุกคนตอนนี้ศูนย์สองศูนย์สองเหลือแค่สามแท่งศูนย์สองเหลือแค่สาม
ดูว่า เบสคุยกับใครบ้างดูแชทอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเปล่าเขาดูออเดอร์
ใช่เราแอบบอกว่า
ต้องรีบจิ้มที่ตะกร้าเลย
อ๋อโอเคค่ะ
อย่าลืมดูแชทให้หน่อยนะว่ามีแชทอะไรบ้าง อืม
เฮ้ยฉันยังไม่ดูของเธอเลยนะ
แอบ แอบ
ฉันไม่ดูของเธอเลยนะ
เขาเปิดโหมดพระจันทร์คิดเอาแล้วกัน
กูมันอะไรสดนะแม่หาเรื่องอะไรดีดี
ศูนย์สองหมดแล้ว
อ๋อต้องปิดแจ้งเตือนเลยเหรออยู่กับหนูอ่ะ
อ่ะขอดูศูนย์อื่นหน่อย
มันเด้งแฟนคลับเป็นพันเป็นหมื่น
แล้วโทรศัพท์หนูดูดิตอนนี้ทุกคนหยิบมั่วไปหมดเลยเห็นปะแต่โทรศัพท์บิ๊กเห็นไหมไม่มีได้ดูเลย
ขายหมดขายหมด อ่ะ ต่อไปศูนย์สี่นะคะทุกคนศูนย์สี่เหลือแค่สองแท่ง
อืม
ศูนย์สี่เหลือแค่สองแท่งทุกคนเข้าไปกดในศูนย์สี่ได้เลย
เขาบอกว่าหมดเวลาแล้วบอส
เอาหรอ
อ๋อเหรอถอยใหม่สิลูก
เรื่องใหม่ดิ
มันจะไปยากอะไรเนาะ
ถอยใหม่สิลูกเพิ่มสิลูก
อีกเท่าไหร่มันถึงจะครบพันออเดอร์พี่เฟิร์นอีก
อีก
อีกห้าสิบได้พันหลอด
อีกสี่สิบสาม
พันแท่ง
สิบสาม
อีกสี่สิบสามออเดอร์นะคะกับยอดที่ใกล้สองแสนบาทแล้วนะคะดังนั้นทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้าแต่ว่า
หิวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเถอะ
ตอนนี้มันก็เหลือสีละ
มันมีค่าเท่า
เริ่มจะกินอยู่
สามแท่งสีละเจ็ดแท่งอย่างเงี้ยทุกคน
กัน
แสบ
ลอง
มัน
ปากไหม
เข้าไปกดดูว่าแต่พี่เฟิร์น
เป็นช็อกโกแลต
confirm เลยนะคะว่าสีสวยทุกอันอันนี้เธอทำให้ฉันเหรอ
เมนูอะไรอ่ะแม่
กดกดเร็วค่ะทุกคน
มันพิเศษตรงไหนวะ
ราคาขึ้นแล้วเขาบอกเป็นสองร้อยยี่สิบแปลว่าคูปองหมดแล้วเหรอคะ
สองร้อยยี่สิบ
แล้วเติมคูปองได้ไหม
เราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ TikTok กับพี่เฟิร์น
คือบางทีเราก็ไปบีบความ TikTok บางทีเนาะ
เราจะเติมตามอำเภอใจไม่ได้นะ
แม่ไม่ต้องหาแฟนคนที่เขาทำงานใน TikTok สิ
ยาม
อ๋อ ยามทางเข้าบริษัทเหรอ เฮ้ยตอนนี้ยังสองร้อยอยู่เลยนะราคายังสองร้อยอยู่นะ
ไม่ตอนนี้ยังส่งฟรีอยู่ด้วยทุกคน
เออ
เออเราต้องหาหรือเราต้องหาแฟนที่ทำงานอยู่ใน
ราคายังสองร้อยอยู่เลยนะ
TikTok วะ
หาแฟนทำงาน TikTok ขันเขามาขายของกับเขาไปคือเรา
โอ้จะจะแม่จะหาแฟนยังไงวิดีโอคอลหาหนูทุกคืนหนูแค่เหลือกตาบอกใครนั่นอะไรเงี้ยโอ้
เมื่อคืนแม่แฟนไม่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 เฟิร์นมีแบบแอบ
ไม่มี
อ่ะพี่เฟิร์นแอบเหรอ
ส่งซิกเขาส่งซิกว่าออกไปก่อน
โอ้โหไม่จริง
อะไรอย่างเงี้ย
พี่เฟิร์นมีเหรอไม่อัปเดตเลย
เลย ไม่มี ไม่มี
แล้วไม่กล้าออกมาประตูนะเพราะเห็นเราแบบนั่นนี่นู่นอยู่ในอยู่ในคลิป
ใครมีแฟนออกจากแก๊งเราไปนะตอนเนี้ย
เธอ
นี่ไงบักนี่ก่อนแรกนี่
บังนี่
นั่นเห็นโทรศัพท์ไหมนั่น
น็อต น็อตตอนนี้เธอมีแฟนเหรอ
ตอนเนี้ยใครนั่งอยู่ตรงเนี้ยใครมีแฟนออกจากแก๊งเราไปเรากลุ่มเราต้องไม่มีแฟน
โอ้ยให้มีเธอเนี่ยอายุจะห้าสิบแล้วเนาะ
เอาจะห้าสิบแล้วเหรอ
ไม่ได้ใช้ของแล้ว
แม่น้อยยี่สิบ
ทุกคนทุกคนเหลืออีก
เลขหมื่นจะสองแสน
เหลืออีกยี่สิบกว่าบ้าน
เอาอย่างเงี้ยตอนนี้เหลือเบอร์เหลือเบอร์อะไรบ้าง
อุ้ยเหลือน้อยอ่ะ
จะขีดจะขีดให้ดู
ตอนนี้เขาเพิ่มสต็อกแล้วนี่
เบอร์หนึ่งได้ไหม
โทรศัพท์
วันหนึ่งเหลือสามแท่งครับ
เบอร์หนึ่งได้อีกสามแท่ง
โอ้เบอร์หนึ่งอีกสามแท่งคนละเมืองน้ำ
เบอร์หนึ่งสามแท่ง
มา อันนี้จะให้ทาเบอร์หนึ่งให้ดูนะครับหลังมือแท้แดนนะครับเบอร์หนึ่ง อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
อืม
เบอร์หนึ่งคือไปเที่ยวไป